วันนี้เนี่ยก็พามาที่โซนของสะพานหันนั่นเอง และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คค่ะ เรียกว่าคลองโอ่งอ่างนั่นเอง และตอนนี้นะคะนีออนก็เดินมาถึงจุดของพาหุรัดเซ็นเตอร์แล้วนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงร้านของเจริญสโตร์แล้วค่ะ
ตั้งมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีแล้ว
โอ้โห
ขายสามารถที่ว่าใครคิดถึงเรื่องลูกไม้
ค่ะ
ก็เดินมาที่นี่ได้ครบ
ได้เลย
เกือบทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแบรนด์ของ United Lace อีกแล้วนะคะ กับ Neon ค่ะ คนดีคนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ Neon และแบรนด์ United Lace นะคะ ก็จะพามาเที่ยวที่พาหุรัดนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยแบบมาเที่ยวพาหุรัดจริงๆ อาจจะเคยได้แค่ได้ยินชื่อ แต่ว่าต้องลองมาเที่ยวดูสักครั้งนะคะ เพราะจริงๆแล้วพาหุรัดเนี่ยเป็นแหล่งขายผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ยิ่งสาวๆท่านไหนเนี่ยที่อยากจะทำเสื้อผ้าเองนะคะ อยากจะขายเสื้อผ้านะคะ ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะมีทั้งผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็มีผ้าชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าจะมีร้านค้าที่เป็นผ้าลูกไม้เนี่ยเยอะมากๆเลย แล้ววันนี้เนี่ยก็จะพาไปเที่ยวเดินเล่นนะคะ ในจุดต่างๆ แล้วก็จะพาไปหาของกินอร่อยๆกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย และตอนนี้นะคะนีออนก็เดินมาถึงจุดของพาหุรัดเซ็นเตอร์แล้วนะคะ ก็คือว่าจะเป็นจุดดั้งเดิมเลยค่ะ ที่คนเขาจะมาช้อปปิ้งนะคะ ซื้อผ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าลูกไม้หรือว่าผ้าชนิดอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านอ c เซสซอรี่เครื่องประดับนะคะ ของขายเยอะมากเลยในโซนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรให้ซื้อกันบ้างนะคะ โอ้โห เครื่องประดับเยอะมากเลยนะคะ ใช้ในการแบบว่าในงานแสดงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าพวกอุปกรณ์ที่เราใช้ในงานผ้าค่ะในการทำเสื้อผ้าแล้วก็จะมีผ้าม่านผ้าปูที่นอนด้วยนะคะ ราคาก็คือไม่แพงเลยทุกคน อะไรจ้า โอ้โห อันนี้คือแบบเป็นจุดขายผ้าที่เยอะที่สุดเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงร้านของเจริญสโตร์แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกได้ว่าเป็น dealer นะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของ United Lace อีกหนึ่งร้านนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเจ้าของร้านนะคะ ใจดีอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวออนพาเข้าไปดูด้านในกันเลย และตอนนี้นะคะนีออนก็อยู่กับคุณสันตินะคะ เจ้าของร้านเจริญสโตร์ค่ะ เป็นหนึ่งในร้านดั้งเดิมเก่าแก่นะคะ ของพาหุรัดเซ็นเตอร์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้คุณสันตินะคะ ช่วยเล่าความเป็นมานะคะ ของทางร้านเจริญสโตร์หน่อยค่ะ
ก็ ติดตั้งมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีแล้ว
โอ้โห
ขายลูกไม้มานี่ก็เกือบ สี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
จุดเด่นก็อยู่ตรงเนี้ยสามารถที่ว่าใครคิดถึงเรื่องลูกไม้
ค่ะ
ก็เดินมาที่นี่ได้ครบ
ได้เลย
เกือบทุกอย่าง
ได้ครบเกือบทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยคือว่ามีผ้าให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ผ้าพื้น ผ้าลูกไม้นะคะ
ครับ
แล้วผ้าแบบอื่นด้วยเป็นพันๆแบบเลยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็คือเป็นจุดเด่นก็คือใครมาที่ร้านเจนสโตร์เนี่ยคือได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
อยู่มา สี่สิบถึง
ห้าสิบปี
ห้าสิบปีแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วก็
ดั้งเดิม
เราก็ขายลูกไม้ทุกแบบเลยใช่ไหมคะ
เกือบทุกแบบครับ
เกือบทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ตัวไหนขายดีที่สุดคะพี่สันติ
ครับ ก็ถ้าตอนนี้นะวันนี้ก็พวกบุหงาเนี่ยอย่างเงี้ยพวกบุหงาดอกลอยบุหงาเลื่อม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี cotton ปักแบบเนี่ยสลับสีตรงตั้งอยู่เนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบใหม่หน่อยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มีพวกตัดดอกเล็กตัดดอกใหญ่พราด้า
อืม
ตัดดอกพราด้าเนี่ยที่จริงเราไม่ควรจะใช้พราด้ามันเป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
อืม
เออแต่ว่าเป็น
ก็เป็นดอกเล็กดอกใหญ่
แต่
ต่าง
แต่ว่าเรียกเป็นพราด้าคือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าต้องสินค้าของพราด้านะ
ๆ ค่ะ
คือลายแบบก๊อปปี้อะไรแบบนี้
ลาย อืม
ครับ
แล้วก็มีเป็นผ้าคอตตอนด้วยที่ปักเป็นดอกใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบลูกไม้ดอกลอยนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ
นี่อันนี้ทั้งหมดเลยด้านบน
ครับ
นะคะ ก็จะมี glitter ด้วย ตอนนี้ก็คือขายดีเป็นพิเศษเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มออกงานกันแล้วด้วย
ก็เห็นเขาว่าก็มีเริ่มมีงานบวชงานแต่งงานมีอะไรก็มีบ้างแล้วก็เริ่มมีขยับบ้างนิดหน่อยแต่ก็
อืม อืม
แล้วแต่บางวันดีสองสามวันก็ไม่ดี
<laughs> แต่นี้คือเป็นร้านดั้งเดิมเลย
แต่ต้อง
แล้วทุกคนต้องรู้จักนะคะ
ต้องรออีกสัก
ร้านค่อนข้างใหญ่เลยด้วย
รออีกสักระยะหนึ่งก็คงจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเป็นจุดที่ว่าหลากหลายที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่จะชอบเข้ามาตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะพี่สันติว่ามาที่ร้านหรือว่าติดต่อทางโซเชียลอะไรได้บ้างค่ะ
ก็โซเชียลก็มีนั่นแหละไลน์นะครับ
ไลน์แอดใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อนะคะ
ครับ
ใครอยากสอบถามอะไรนะคะ ก็จะมีแอดมินตอบให้ค่ะทางไลน์แอดของเจริญสโตร์นะคะ
ครับ
แล้วก็ Facebook ของเราด้วยค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่สันติมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ที่มาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย หลังจากที่เรานะคะก็พาไปเดินในโซนของพาหุรัดเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ร้านเจริญสโตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็พามาที่โซนของสะพานหันนั่นเอง ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คที่แบบว่าทุกคนต้องมาเดินเล่นเที่ยวเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันแบบสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่นี่เขามีที่ช้อปปิ้งอะไรกันอีกบ้างบอกเลยว่ามีร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็มีเป็นแบบของขายนะจัดหนักจัดเต็มแต่คือวิวสวยมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยว่าถ่ายรูปตรงไหนสวยจ้า และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คค่ะ เรียกว่าคลองโอ่งอ่างนั่นเองก็จะมีป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ให้เราแบบมาถ่ายรูปเล่นในโซนนี้นะ แล้วก็จะมีของกินที่ช้อปปิ้งเยอะมากเลยค่ะ เป็นแบบข้างๆคลองแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูกันเลยไป เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันที่ อี พี หน้ากันเลยนะคะ บ๊ายบาย